ครับวันนี้ผมใส่ชุดแดงครับผม วันนี้ใส่เสื้อสีแดงครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ อู้ตื่นขึ้นมาแล้วครับผม กินข้าวเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วครับ รอพ่อจะพาออกไปข้างนอกไปเดินเล่นครับผม อากาศดี อากาศดีครับผม หืม อืม รอดูแม่นะครับ วันนี้แม่จะกินข้าวกับอะไรครับผม นึ่งปลาหรือเปล่าลูก นึ่งปลากับนึ่งข้าวเหนียวหรือเปล่าลูกชายหืม you ก็ไม่ได้กินกับแม่หรอก you ก็อยู่กับพ่อ you หรือว่า you จะ go to bed first ไอ้ว่า you จะหลับก่อนหืม อาวัน อืม ดูผมกับแม่ด้วยนะครับ ผมกับแม่นะครับ สรุปผมกับแม่ครับผมโอ้น้ำลายผมก็หกหกหกแล้วลูกหกหกหก โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนครับ คนขี้บ่นแล้วครับ